าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองพอแล้ว
ว่าไม่ไหวก็พอ ก็ไม่ไหวจริงลูก
ยี่สิบ ท่าต่อไป
ขิงทำอะไรขิง
ท่าต่อไป
ขิงทำชักไม่ให้ทำนะ
ท่าต่อไปแล้วพ่อ
ท่าท่าต่อไปนะ
อืม
ไปนะ ได้ อย่างเงี้ย เอาลูกขวบขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วก็
นะ
เอาเอาปากไป
โอ้ โอ้
เฮ้ยไม่ใช่เอาเดินท่า ท่าเลยว่า
ไง
อย่างนี้นะ จับมือไปเออ
น้ำซุป จับปลายมันจะขึ้น
เนี่ย
เออ
จับไปอย่างเงี้ย
เออแล้วก็ยกไงอะแล้วก็ทำไงอะ
แล้วตามไม่ขิงถ้าตามไม่ได้
<laughs> ช่วยทวดดิ
แล้วก็ทำไงอะ
อ่ะ
อุ้ย
นะ
เฮ้ย อันนี้ถึงแบบเสียงกระดูก
ไม่ตด
หลัง หลังหลังเป็นนั้นกับกระเบื้อง
ถ้าจำไม่ได้
ไม่ไปไปเถอะไม่เป็นไรไปไป
<laughs>